เดี๋ยวผมมาทอดปลาทูครับ ทอดปลาทู เจอน้ำมันหลายแน่ อันนี้ทอดปลาทูเด้อ อันนี้เอาไปเฮ็ดผัดฉ่าปลาทูนะครับ ปลาทูเฮาแกะเป็นโตมาแล้ว นี่ครับ แกะเอาเฉพาะโต เอาก้างมันออกนะ นี่ครับ ก็อยู่กับเฮาเนี่ยครับ อันนี้ก็รอลุ้น อันนี้ก็ทาก่อนครับ ทาให้น้ำมันมันเดือดก่อน ลงเทื่อเดียวครับ
เอาไปสิ
ก็ใส่ถ้วย เลย โอ้ ฮ้อน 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 โอ้ กระเด็น <laughs> กระเด็นติดหน้าเลยครับ กระเด็นติดหน้าเลย เอา ยามหนาวครับ ผู้เฒ่าก็ไอ อันนี้เฮาละทอดให้มันกรอบก่อนครับ เอา แล้วเฮามาผัดฉ่า ผัดฉ่าปลาทู ระวังเลยเด้อ มันกระเด็นเสื้อหน้าครับ ทอดปลาทูเนี่ยอันตรายเลย นี่ครับ ค่อยๆ ทอดให้มันกรอบ ให้มันเหลืองนะครับ ต้องค่อยระวังเด้อครับ ทอดปลาทูอะ มันกระเด็นครับ มันกระเด็นเข้าหน้าครับ ต้องระวัง ต้องคอยระวังเด้อครับ ทอดปลาทูกระเด็นครับ มือไม้พองมาเด้อ เรียบร้อย กระชอน ลุงกระชอน อันนี้เฮาเราไปผัดฉ่าต่อครับ
ถ้วยพริกเลย
ฮะ
ถ้วยพริกเอาไปแล้วก็ผัดเลย
เรียบร้อยครับ ทอดปลาทู ทอดปลาทูเรียบร้อยแล้วครับ